เยอะนะครับ ตลาด มันไม่ได้มั่นคงตั้งแต่แรก แต่ถ้าเป็น เคยเห็นโกโก้กิโลละหมื่นไหมเคยเห็นโกโก้ ไม่เคยครับโกโก้โลละแปดบาท โลละสิบบาท ยี่สิบบาทไม่เกินนี้ แต่ไม้ฮวงหัวลี่ท่อนละสามหมื่นเนี่ยผมเห็นมาแล้วไงนี่ไงสองหนึ่ง สามหมื่นสองท่อนหกหมื่น เพราะฉะนั้นมันไม่ได้เหมือนกันตั้งแต่แรกคุณจะมองว่าอันนี้คือพืชที่มาหลอกขายพันธุ์ ธุรกิจผมไม่ใช่ธุรกิจ ขายต้นกล้า ธุรกิจผมคือธุรกิจขายไม้อันนี้พูดครั้งที่สองนะ ธุรกิจขายไม้และมันดันเป็นไม้ที่แพงที่สุดด้วย ไม่ใช่แพงที่สุดในไทยนะตลาดไทยผมก็ไม่มองผมมองตลาดจีนผมมองตลาดโลก ถ้าเราผลิตช่วยกัน ที่ผมคำนวณให้ดูง่ายๆไงเมื่อกี้ไง ธุรกิจนี้มันจะเกิดอะไรขึ้น ต้นละหนึ่งหมื่นบาทตีต่ำๆต้นละหมื่นบาทหนึ่งล้านต้นคือหนึ่งหมื่นล้านบาท สิบล้านต้นไม่ได้ยากสิบล้านต้นคือเงินหนึ่งแสนล้านบาท เงินเข้าเกษตรกรเข้าประเทศไทยทั้งนั้น มันไม่ได้เกินความจริงนะฮะ ที่คุณแชมป์บอกว่าแค่ขายไม้ฮวงหัวลี่ให้คนจีนคนละหนึ่งต้น คุณต้องใช้ไม้ฮวงหัวลี่หนึ่งพันสี่ร้อยล้านต้น ยังไม่รวมตลาดโลกนะ เอาแค่ตลาดจีนก่อน จีนซื้อแน่นอน นายกสมาคมไม้ฮวงหัวลี่ที่เกาะไหหลำผมไปคุยเรียบร้อยนะครับถามว่าถ้าคนไทยปลูกคนลาวปลูกคนพม่าปลูกแล้วมีใบจากไซเตสเนี่ยส่งออกไปยังจีนได้ ถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่างจะซื้อไหม เขาบอกผมชัดๆฟังชัดๆนะเขาบอกว่ามีวันนี้ก็ซื้อวันนี้ มีพรุ่งนี้ก็ซื้อพรุ่งนี้ สำคัญปลูกกันหรือยัง ถ้ามีปุ๊บเขายินดีที่จะบินมา ซื้อในเมืองไทยด้วยซ้ำอันนี้คือความมั่นใจนะครับที่ผมอยากจะ พูดวันนี้พูดมาหลายครั้งพูดมาหลายรอบหลายเวทีมาก ขอบคุณที่ ทุกคนมีความเชื่อมั่น สิ่งที่ทุกคนต้องมีนะครับก็คือความเชื่อมั่น และเชื่อมั่นจากความเป็นจริงที่ตาเห็น ที่สมอง ประมวลข้อมูล เราเคยเห็นในคลิปทุกคลิปทุกคลิปคนบ้าที่ไหนมันจะทำคลิปหลอกลวงได้เป็นพันๆคลิป ไอ้ไปดูสวนทั้งประเทศไทยบันนังสตาก็ไป ถ้าคนมันไม่มีอุดมการณ์จะไปไหม ไปทุกที่ครับสามจังหวัดผมก็ไป ทั่วประเทศไทยไม่มีจังหวัดไหน ที่ผมไม่ไปดูแล ผู้ปลูกไม้ฮวงหัวลี่ อันนี้คือความมั่นใจนะครับที่